สวัสดีจ้ะ มื้อนี้เฮามาถ่ายอยู่สวน มื้อนี้มัน แต่ว่าทรมานที่สุดก็คือว่า บทมื้อนี้ให้เป็นแม่มาร ดู ให้เป็นคนเฒ่าอีก เป็นแม่มารอยู่เฮือนอยู่ซาน บ่ให้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำผัว แต่ว่ามื้อนี้บทมื้อนี้ ผัวจะเป็นคน เป็นงูพญานาคมื้อนี้ น้องฟ้าเป็นลูกสาวเนี่ย แต่ว่าให้เป็นน้องเมีย เบิ่งดูค่ะ กำลังตั้งฉาก แต่ตอนนี้เป็นแม่มารนี่หนักท้องอีหลี โอ้ ถ้ามีลูกเป็นจั่งซี้อีหลี รับบ่ได้ มันหนักท้อง รับตัวเองบ่ได้เลย เบิ่งบทน้องฟ้า ไปเลย นึ่งปลา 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 เป็นปลาค่อ ดู มาดูปลา ดูปลา นึ่งปลา ปกติเขาต้องนึ่งใส่กัน มันไม่น้ำหมดแล้ววะ โอ้ย น้ำใกล้หมด ลองเบิ่งฉากก่อน
เช็ค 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 เช็ค
ถ่ายเบื้องหลัง
โฟกัสนี่เขาตั้งไว้โตบ่
พักก่อน
ไผ่กอนี่พ่อที่ปลูกไว้
โอ้ย ก็พ่อนี่แหละ ปลูกไว้ ไผพ่อบ่ปลูก ไผสิปลูก
จักปีแล้วพ่อ
ว้าย เริ่มหลังพุ้นแหละ
โอ้ย แน่นอนใช่ปะ
แต่ผมมาแต่งงานกับแม่มึงใหม่ๆ พุ้นน่ะ
บ่
เออ ปลูกไว้
อายุจักปีพ่อปลูก
อายุ 20 ปี
ว้าย เขาเจ้าคือว่าคน 20 ปีบ่ให้ปลูกไม้ไผ่
มันเหลือถ้ากูปลูกไว้จนได้ใช้น้ำกูละชุ่มวาว
บ่ เขาว่ากัน มันเป็นลำ พอหามคนน่ะ มันก็ปลูกตายนะ
จ้า มันก็บ่แม่น
บ่
บ่ตายขวบมันซื่อๆ นี่แหละ
เขาเว้าซื่อๆ
เออ โอ้ กูปลูกกระชุ่ม นั่นก็ได้มาใหม่กูเลยไปหามันไปเข้าป่า
<laughs> ซุ่มว่าล่ะติ
ซุ่มว่าซุ่มขี้คร้าน กูปลูกมานี่บ่เห็นว่าเป็นจังได๋ กูก็อยู่ดีมีแฮงอยู่
เจ้าเว้าบักพร้าวจังซี่
เออ
คนบ่พอ 20 ปีก็บ่ให้ปลูก
เออ
มันเป็นหมากมาก็พอล้างหน้า กูปลูกก็ตาย
โอ้ย กูบ่ฮอด 20 กูปลูกอยู่หั่น กูเห็นว่ากูได้ล้างหน้าหลายคนแล้ว ให้ว่าแต่ปากซื่อๆ
ซื่อ แต่ปาก
ซื่อแต่ปาก
โอ้ ของบ่เอาเงินนำเพิ่นดอกติ
บ่
โอ้ เนาะ ซุมว่าให้นั่นได้ล้างหน้าหมดแล้ว
โอ้ย ล้างซุมมันว่าให้พ่อหั่นน่ะ
ติ
เออ
โอ้ย เนาะ ลางเที่ยก็เชื่อได้ลางเที่ยก็เชื่อบ่ได้เนาะ
แม่นเอาอันนี้พอเทื่อได้อยู่
คือจังอันนี้เด้พ่อ
อันไหน
เขาว่าผู้เฒ่าอันบอกเด็กน้อยว่าอย่ากินไตไก่กินไตไก่มันหนามันหยาบมันมึนบางที
เขาแคบเขาก็คือกูกระตัวกินไปใช่แล้วเนาะว่า
บ่ โอ้
ต่างเว้าได้เนาะจับไก่เล็กน้อยอย่ากินมันหนาวกูก็ว่าไปชัดตัวกูสิบ่ได้กิน
ย ติ
เล่นเหลี่ยมตัวหัน
โอ้ตัวกิน
คัน ตัวกินแล้วเนาะคันว่าท่านเขาก็สิไปป้อนลูกเขาหมดชัดตัว
อันนี้คือเปิดเผยความลับแล้ว
เปิดแล้วเนี่ยกูห้องก็เว้าเนี่ย บ่เทื่อจักเม็ดเดียวเนี่ย
เออ
ตะกี้เพิ่นก็ให้กูคือกัน
เออ
เล็กน้อยอย่ากินไก่ไก่เด้อมันหนาวมึนตับไก่เด้อมันหนาว หัวก็ฟังความเพิ่นล่ะเนาะ
เอ อย่านหน้ามึน
เออย่านหนาวมึนย่านหนาว
เออ
บ้านนี้ไม่คิดสรุปว่าเงินบ่แม่นตัวนี่ว่ะ
ยังแซ่บ
มันแห้งแคบตัวกินตัวผู้เฒ่าทุกมือ มึงว่าท่านนะกูก็ได้
เอาต่อเลย
มาจากเขาก็ว่าอีพ่อว่าท่านเป็นหยัง ตับไก่หันจงไว้ให้ลูกเด้อว่าท่านเออจงไว้ท้องกูนี่ละอันไหนมันแคบไม่กูนี่น่ากินกูสิมีแห้งหาเงินไม่สูใส่ว่าท่านเนี่ย
พอกินแนวแซ่บๆแนววะติ
จ้า
โอ
เรื่องสั้นตัว
้
เอามัน
เป็นแนวนี้เนาะ
เป็นแนวนี้คู่มือนั้นบ่จ้างก็บ่แม่นดอกให้กูพ่อว่าซะ
เออ แนวอันจังซี่ได้บาด
อันจังไหน
คันผู้เฒ่า อยากนอนนอนเว้นจังซี่ว่าฝนสิตกมันแม่นอยู่บ่ อันเด็กน้อยอยากนอนคือว่าเขาค้าน
มันก็ข้านตัวมันนอนเล็กน้อยก็เล่นเหลี่ยมมันคือกันล่ะ ท่านกูก็บ่ได้เท่ามีแห้งเนาะ
บ่
ว่า
ว่าฝนสิตก
เออคันอย่างนอนผู้เฒ่าหาวนอนนี่ฝนสิตก
หาวงาบงาบเขาโอ้ยสูฝนสิตกได้มื้อนี้
เอออะไรง่าย
เอ
หาวนอนข้านตัวยังบ่ไปเฮ็ดเวียกซะตัว
ยังเมียนถ้วยเมียนซ้ำจังซี่
ฮะ
กันผู้เฒ่าเมียนนี่เฮ็ดตกแตกก็ว่า ให้เขาว่าเขาเมียนบ่ดี
มันจับบ่ดีก็ให้ตัว
ติ
เออ
อัน เขาเฮ็ดแตกเอง ก็ให้เขาว่าเขาสุกลกสุล้น
ฮะ แม่น คัน
ย่างอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัด
ว่ายบ่ว่าแต่แตกอยู่วัดแล้วยังอยู่บ้าน โตโรงเรียนพังพุ่นแล้ว เด็กน้อยยังบ่เทียม
โอ้ยเอาเปรียบลูกหลานโพด
เออ
โอ้นี่แหละที่ความจริงมันเป็นสิ
ความจริงมันเป็นอย่างสั้นล่ะ แล้วบ่เชื่อพ่อที่เปิดเผยสู่ฟัง
นี่ คือเคล็ดลับแล้ว
แม่น
ตัวแต่
เอาตัวแล้วก็แล้วไปมึงอย่าไป
อันนึงขันว่าขั้นค่ายนี่ก็ว่าฝนสิตกเขาว่า
เออเชื่อพ่อนี่พ่อก็อาบ ปิดห้องน้ำดีๆแล้วเบอร์ลมบ่โอ้ยอาบทวนๆแล้วอาบแล้วก็มีแห้งนอน
เมียนรวด ติ
สบาย
บ่คือซุ่มนั่นดอกติบ่คือซุ่มอยากนอนดอกติ
ซุ่มนั้น ซุ่ม บ่คือซุ่มแบบนอนนะซุ่มเหลี่ยม
ซุ่มฝนตก
เออซุ่มฝนตกกัน พอนี่บ่อาบรวนหนาวก็อาบร้อนก็อาบบ่ได้เลือก
เออ
เขาว่าคืออาบได้โพแค่โอนึงกับสองโอแล้วก็สู้
โอ้ยหิวข้าวเลยนั่นมาเนาะ ซุ่มส่งข้าวก็ได้
มาแล้วมาแล้ว
เอ้า โอ้อีหละเอ้
โอ้ว่าเขามาส่งเราจวนบ่กิน
พอ
ฮะ
พอว่าสิไปเก็บผักใส่ก็ว่าหั่นเก็บผักมากินกับ
แม่นหยังป่นบ่หั่น
มีป่นมี
นึ่งปลา
หนึ่งปลาก็มี
หนึ่งปลา
พอไปเก็บมันจังแซ่บนะ
แม่ละบอกมึงเก็บยังแคบที่บักกิน
แม่นบ่โอ้ยลูกบ่ฮู้จัก
ฮะ
ย่านได้เก็บผักแก่ผักหยังมามันสิบ่แซ่บ
มึงมาทัวแค่ปากหากินมึง
พอเก็บเขาวานจังคัก
แม่นบ่
เออไปเก็บเด้อพอเด้อ
เออขันท่านพ่อที่ไปเก็บเด้อ
ลูกสิ หาผ้าเขาไว้ทา
เออ พ่อไปเก็บกันเด้อบัดเด้อ
ครับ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 
แจงพระเขาไว้ถ่าได้กันกูมามึงแจงบ่แล้วมึงสิถือค้อนกูเด้อ
<laughs> แน่นอน
เออ
ไปเก็บมันไก่บัดนี้พอ
จ้า
ครับ เอาไม่เลย
กะลูก นี่หยังแน่ล่ะอีหล่ะ
ได้หนึ่งปลาหนึ่ง
ป้า ด
อิหยัง
หนึ่งเองบ่
เอื้อยแล้วหนึ่งไห้
โอ้ยแซ่บบ่เนาะ
เอื้อยเลย เอื้อย
เอื้อยแล้วหนึ่งไห้ว่าสิ
เอื้อยแล้ว
หนึ่งปลาหันแล้ว แล้วก็หนึ่งผัก
หมู หนึ่งเองแซ่บอยู่แล้วเนาะ
เอื้อยแล้วหนึ่งไห้เนาะ
ฮะ
เอื้อยแล้วหนึ่งไห้
โอ้ ยให้เราหนึ่งแค่หยังมันเค็มเค็มเค็ม
เค็มบ่เค็มเจ้า
โอ้ยมึง เบิ่งตีนเป็นหยังนี่ขึ้นซาเกียกักซากกินนี่ เราได้เฮ็ดนี่ กูสิพาไปอยู่บ้านดุงอยู่ดอก เดี๋ยวเด้อ ถ้าที่นี่เราสาดก่อน ทางปูกินซ้ำพอบ่ทันมา หาพระเขาไว้ให้เราก่อน มาทีละ
เจ้าคือสิไปไกลแท้
โอ้ ตั้งบางคน คนสิเห็นบ่เนาะอยู่หม่องนี้ไหม
อย่าไปยุ่งสิ ไม่ยัง
อย่าเพิ่งเหยียบน้ำเด้อ คอยย่างเด้อ มามา
นี่คือว่าเข้ามาเนี่ย
เอามา
เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง
เอี้ยเจ้าโทรมาบ่
ฮัลโหล
ก็ว่าจังน้อยสิกลับดอกว่าซั่น
ครับ
พักผ่อน
2 5 4 3 2 action
โอ้ยมดแดงกับมีบะ นั่งมานั่ง โอ้ย สินะแม่ อยากมาส่งข้าวส่งน้ำ มีกำลังใจตัว
ผู้บ่าวโทรมาไหม เดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึงเด้อ
ฮะ
ผู้บ่าวโทรมา ฮัลโหล มันขึ้นฮอดคือกัน เอาข้าวมาให้พี่อ้ายอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นมาหา บอก จะมาหาอีหลีซะบ่
หาผ้าเขาหาผ้าเขาหน่อยหนึงพอมา เอาอีจมอีก
ปากหวานเนาะ
เฮ็ดบ่แล้ว
กินข้าวอาบน้ำไป เนาะ เรียบร้อยแล้วบ่
หาแม่สิรับยังโดนกระดอกกระเดียแทกก็ได้นี่ บ่เคยเว้าติ โทรศัพท์น่ะ
เฮ็ดหยังอยู่ล่ะ กำลังสิไปเกลือไก่ติ
โอ้ย ฟังหน่อยนะ กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นน่ะโทรมายังกระดอกกระเดียแท้
ดูแค่นี้ก่อนเด้อ
ว้าย
แค่นี้ก่อน แม่นหยังอยู่นี่
หาเขาหน่อยหนึงพอมาสิจมอีก โทรหยังกระดอกกระเดียแท้ ยามขึ้นก็วันโทรมันขึ้นบ่
เบิดคืนตัวเนาะ เอากินข้าวหาแม่
เอ๊ะมึงสิเรียนจบบ่ล่ะนี่
จบคือเก่า
บ่หาเงินให้เรียนเด้สิเป็นแบบนี้ เอามันได้ก็เอาได้ตัวผัวซื้อมันซื้อติผู้ชายแตกวื่นๆอยู่ มันเป็นหน้าจังไดเลยนี่ หืม ใส่เบิ่งมีหยังแหน่ ปาดโธ่ มึงกูย่านมึงหลูลูกอยู่เด้อมื้อนี้ กูจะให้มึงกินแม่มันดอกเขา
จะไปใส่
ไปใส่ซะกู หลักฐานมีชัดๆ กินกี่รถ
น่ะเอามาให้ย่าง เก็บขึ้น
แล้วเหลียวนำเอ้ามันเป็นอีหยังพี่อ้าย
อุ้ยพี่อายแล้วเป็นอีหยัง ซื้อกระมุ่งหู
แม่เอ้ย ตอนนี้ใส่เครื่องดักฟังเนาะมึงเด้อ เตะแมงหลูลูกเด้อมื้อนี้
เก็บขึ้นก็ได้
มันไปใช้หมดว่าพวกนี้วะเขาคือจ้างพระเขามันกินแล้วคือวะ มึงพาน้องเมียไปใช้ละมันมึงเด้อบักฮานี่กูสินำฟันหัวมึงมือนี่ล่ะ สินำความกูเว้าแล้วกูก็อยากกินเขาคือกันกูก็สิเมื่อตัว กูเอาถาดก่อนยายกูพ่อมึงเด้อ มึงสิถือ ค้อนกูละมือนี่ คือโพดแท้วะ ไปจังไดนี่ เมื่อนะกูก็ได้ อยู่หัวมันล่ะมึงตายมึงถือค้อนกูมือนี่ล่ะมึง
เจอกูแท้ บ่เคลียร์กันบ่รู้เรื่องดอกมื้อนี้
เอ้า ไม่หยังเท่าเลย
เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดหยัง
เอา
หัวหาพ่อติ
เอาลบไป ลบไป
ฮะเจ้าหัวเฮ็ดหยัง
แนมเบิ่งหาแม่ติ
เอาบ่แนมบ่น่ะ อะไรบ่
Record
เรคคอร์ด
5 4 3 2 action
บ่แล้วดอกมึงบ่ รู้ลูกก็มองมัน
บินหลังหัวหาสเต็กนะ
เอายืนอยู่มันเก้ายืนอยู่มันเก้า
โอ้ย อีหยังนี่อีหยัง สูคือเฮ็ดจังซี่
อย่างก็เนี่ยเขาเนี่ยเสียใจ
ไปหยัง
มันเป็นอย่าง
ใส่เครื่องดักฟังกูติ มึงบ่ไว้ใจปานนั้นบ่
นี่นะดักฟัง ดักฟังอยู่ไสน้ำหอมอีนางนั่นเนี่ย
ให้น้องไปส่งเขาซื้อใส่
น้ำหอมนางนั่น ดักฟังน่ะตายที่ไหนน้ำหอมนี่นะ
แล้วมีแต่ภาษาอังกฤษไว้เนาะ
โอ้ยนี่แหละเท่าบ่ฮู้หยังเนี่ย
อิหยังเกาะ
จมกับจมน้ำหอมนี่นะ ดักฟังอยู่ไสนี่น้ำหอม จะเป็นมาหยังเนี่ย
เฮ้ย ของมันหอมหอมเนาะร่องใจเจ้าเบิ้งก็เสียดอก
เออ เปลี่ยนไว้เนาะเปลี่ยนไว้เนาะ
น้ำหอมอีหลาติ
เออน้ำหอมนั่งน้ำไปน้ำ
โอ้ของมันถือกินน้ำมันเนาะ กินได้เด้
กินไปขอน่ะ
บ่ล่ะก็อยากมากินพร้อมลูกพร้อมเมียเวลา
โอ้คือดีสำหรับนี้
ย่านเมียบ่ได้กิน ขึ้นฮอด
กินลงนั่งลง
น้ำหอม บนเครื่องดักฟังดอกว่าติ
น้ำหอมมันเป็นเครื่องดักฟัง เสียเส้นเนาะ
<laughs> ลองเว้าหยอกเมียซื้อดอก รู้จักกี่ดอก
เหรอ อย่าจับได้เด้อเจ้า แม่พอดีเด้อ
ตาบอกมันแน่ อย่าให้มันรับโทรศัพท์ดูหลาย
แล้วมันเป็นหยังมันรับโทรศัพท์แหม มันลมนำผู้บ่าวมันเป็นหยัง แล้วเจ้าเป็นหยัง
เอ้า คือมันเรียนอยู่เด้ มันเรียนอยู่
มันเรียนเขายากนะ มันคุยโทรศัพท์กับหมู่กับคู่เขาน่ะ
ผู้หาเงินให้เรียนลำบากเด้
สิกินข้าวบ่จบนี่หั่นน่ะ
กินอยู่นั่นล่ะ
วางแม่มีดหั่นน่ะ สิกำไว้หยัง
บ่ มันสิไปปั้นไม้อีกสนอก
มายังสุนไปกินข้าวแล้วบ่เนี่ย ไปอีกแล้วบ่
เออ พากันกินโลด ให้เมียกินอิ่มแล้ว ผัวจังกินนำก้นดอก
เนี่ยเดี๋ยวอย่าให้จับได้เด้อ คิดถึงน้องนะ
โอ้ย จะไปสิคิดถึงน้องก็คือน้อง น้องเจ้าก็คือน้องข่อยได้ล่ะ
หอมมันคือกระสุนน่ะ นั่งเจ้าไปให้ยังก็ได้ เดี๋ยวแม่นะเคยมันขากูตายเนาะ
ครับ โอเค